ไปไหมเดี๋ยวพี่นั้นพาไป ว่าอยู่ไม่ไกลไม่ไกลกับสวนทอนดอก น้องกินกินไหมกับลูกท้อน
สวัสดีค่ะทุกคนมีคนกดติดตามเยอะมาก แล้วก็ New Nalove TV นะคะ ก็ กดติดตามให้ New Nalove นะคะ แล้วก็กดถูกใจเยอะมาก กดติดตามเยอะมากนะคะ นะดูนะคะสองคนสองคน ใครไม่กดติดตามนะคะ ห้าคนมาหกคนสี่คนนะคะ มีคนกดติดตามเยอะมาก เยอะ เยอะมาก มีคนกดติดตามเยอะมากอีกคนเลย นะคะ นี่นะคะ ให้ลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ขออย่าให้ดีค่ะบ๊ายบาย